สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเรามาร่วมเฉลิมฉลอง Yamaha ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ด้วยแคมเปญสุดพิเศษแหม่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถบิ๊กไบค์ Yamaha ไปแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเรื่องของแคมเปญสุดพิเศษเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของแบรนด์ Yamaha ส่วนช่วงที่สองของรายการนั้นเรามีข่าวดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของ Yamaha ขยายเวลาเรื่องของงานบริการให้กับรถจักรยานยนต์ของคุณแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha เจ็ดสิบ ปีที่คนไทยให้การไว้ใจกับรถจักรยานยนต์ Yamaha ถือว่าแบรนด์ Yamaha นั้นอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานเชียวนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการนั้นเราจะมีเรื่องของแคมเปญสุดพิเศษซึ่งเป็นแคมเปญที่แบรนด์ Yamaha มอบให้กับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของ Yamaha ว่าแล้วตามดิฉันไปเลยค่ะ Yamaha ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีจัดแคมเปญสุดพิเศษรับฟรีทันทีค่าแรงพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและบริการตรวจเช็คฟรีอีก สิบ รายการมอบส่วนลดราคาอะไหล่มากกว่าถึง หนึ่งร้อย รายการด้วยกันแม่ถือว่าเป็นแคมเปญใหญ่สุดพิเศษจริงๆนะคะคุณผู้ชมเราไปย้อนประวัติการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของแบรนด์ Yamaha กันค่ะบริษัท Yamaha Motor จำกัดได้กำเนิดเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการก่อตั้งบริษัท Yamaha Motor กับจุดเริ่มเรื่องราวของแบรนด์ Yamaha ซึ่งแบรนด์ Yamaha ก่อกำเนิดจากบริษัทผู้ผลิตเครื่องดนตรีเบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นและเครื่องดนตรี Yamaha ที่ทำชื่อเสียงให้กับแบรนด์ Yamaha นั่นก็คือออร์แกนและเปียโนทั้งสองเครื่องดนตรีนี้ถือว่า เป็นเครื่องดนตรีที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น จากนั้นแบรนด์ Yamaha ก็ได้ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจรถจักรยานยนต์ในฐานะกิจการใหม่ของญี่ปุ่น ควบคู่ไปกับธุรกิจการผลิตเครื่องดนตรี ฉะนั้นคนรุ่นใหม่อาจจะเห็นแบรนด์ Yamaha แบ่งเป็นสองประเภทของสินค้าด้วยกัน นั่นคือแบรนด์ Yamaha ที่อยู่ในกลุ่มของเครื่องดนตรี และแบรนด์ Yamaha ที่อยู่ในกลุ่มของรถจักรยานยนต์ สองโลโก้จะคล้ายกันแต่แตกต่างกันที่สี สำหรับโลโก้แบรนด์ Yamaha ที่เป็นเครื่องดนตรี โลโก้จะเป็นสีม่วง และสำหรับโลโก้แบรนด์ของ Yamaha ที่เป็นรถจักรยานยนต์นั้นจะเป็นสีแดง การก่อกำเนิดบริษัท Yamaha มอเตอร์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา ภายในธุรกิจของ Yamaha ก็ได้ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจรถจักรยานยนต์ในฐานะกิจการใหม่ ควบคู่ไปกับธุรกิจการผลิตเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นธุรกิจที่เกิดก่อนเป็นธุรกิจแรก และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นี้เอง กิจการใหม่ของแบรนด์ Yamaha ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha ก็ได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นยอดนิยมในปีนั้น นั่นคือ Yamaha วาย เอ วัน ฉะนั้น Yamaha วาย เอ วัน ก็ได้กำเนิดเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นั่นเอง แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม บริษัท Yamaha มอเตอร์ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปีเดียวกันนั่นเองเพื่อเป็นการรองรับการผลิตรถจักรยานยนต์ขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นภายใต้แบรนด์ Yamaha จนถึงวันนี้ เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของบริษัท Yamaha มอเตอร์ ทางบริษัท Yamaha มอเตอร์ได้จัดแคมเปญสุดพิเศษ เพื่อมอบให้กับลูกค้า Yamaha เพียงคุณเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ Yamaha ทุกรุ่น คุณผู้ชมสามารถรับส่วนลด เจ็ดสิบ บาท เมื่อคุณผู้ชมนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Yamaha ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมบริการตรวจเช็คฟรีอีก สิบ รายการ เพื่อให้การขับขี่รถจักรยานยนต์มีความมั่นใจ และมีความปลอดภัยในหน้าฝน คุณผู้ชมสามารถนำรถจักรยานยนต์เข้ารับบริการจากศูนย์บริการ Yamaha เพื่อตรวจเช็คสภาพรถฟรีทันที สิบ รายการ และพร้อมกันนั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะซื้ออะไหล่อุปกรณ์ตกแต่ง หรือผลิตภัณฑ์ดูแลรถจักรยานยนต์ภายใต้แบรนด์ยามาลูในราคาพิเศษกว่า หนึ่งร้อย รายการด้วยกัน ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รีบๆไปใช้บริการกันนะคะคุณผู้ชมคะแคมเปญพิเศษที่ Yamaha มอบให้กับคุณผู้ชมในวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของแบรนด์ Yamaha เดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆนี้กันไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า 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 หรือคุณผู้ชมสามารถคลิกลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท yamaha ขีดกลางมอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ แคมเปญสุดพิเศษนี้จะถึงมือคุณผู้ชมทันที เมื่อคุณผู้ชมเดินเข้าศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ Yamaha นำรถจักรยานยนต์ Yamaha เข้าตรวจเช็คสภาพรถนะคะ รับฟรีทันที สิบ รายการ รวมถึงอะไหล่อุปกรณ์ตกแต่งผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถของคุณผู้ชม ภายใต้แบรนด์ยามาลูปในราคาพิเศษกว่า หนึ่งร้อย รายการรีบๆกันนะคะ จากวันนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองค่ะ ส่วนช่วงที่สองของรายการนั้น เรามีข่าวดีมาให้กับคุณผู้ชมกับรถจักรยานยนต์ถึง สอง รุ่น เป็นข่าวดีด้านการดูแลรักษารถ ซึ่ง Yamaha ขยายเวลากับงานบริการสุดพิเศษและมีคุณภาพ จะเป็นข่าวดีของ Yamaha เรื่องใดนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ